ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของเรา Cookie Land Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man และเกมมือถืออื่นๆ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ
อันยองครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีชาว One Punch Man The Strongest กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผม ZeEWeiR นะ และ EP นี้เนี่ยก็เป็น EP ที่ 4 ของเซิร์ฟเวอร์ 712 แล้วนะครับผม และเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วเดี๋ยวEP นี้เนี่ยผมจะมาพาทุกคนนะมาสอนซื้อของนะผมว่าซื้อของยังไงให้คุ้มค่านะผมใน market นะ โอเค แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาพามาดูที่อันดับพลังก่อนนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ดันอะไรมากนะผม พลังผมก็อยู่ที่ 140,000 นะ อันดับอยู่ที่ 78 นะผม วันนี้ผมไม่ได้ดันเลยนะ ก็เพิ่งจะมาแบบยังไงอะมาอัดคลิปแล้วก็แบบยังไม่ได้อัดยังไม่ได้ดันพลังด้วยนะผม เดี๋ยว ตอนจบคลิปเนี่ยค่อยไปดันแล้วกันนะผม ซึ่งตอนนี้เนี่ย พลังก็แบบ ปกตินี่ควรจะจบที่ประมาณ 160,000 170,000นะ ประมาณนี้นะผม เดี๋ยวผมค่อยไปดันแล้วกันนะ ส่วนพันด่านนะอยู่อันดับที่ 150นะผม ตัวละครสุดแกร่งนะอยู่อันดับที่ 35 นะ เป็นฟุบุกินะผม ส่วนกิลอยู่อันดับที่ 1 นะผมของเซิร์ฟเวอร์นะ <coughs> ต่อมาก็ตรงไซตามะนะครับผม <laughs> ต่อมาตรงไซตามะนะไซตามะก็ตรง story เนี่ย ก็เหมือนเดิมนะผม ตอนนี้ผมยังไม่ได้โอ้โหยังไม่ได้กดลงกดรับอะไรเลยอะตอนเนี้ย <coughs> ผมกดรับแป๊บนึง ชึบ ก็พยายามเก็บ quest ให้ครบ5 quest นะ ก็รีบไปได้เลยนะทุกคนนี่ <coughs> โอเค แล้วก็กดสุ่มไป ชึบ โอเค <coughs> เสร็จแล้วต่อไปตรงเฮาผมก็ยังไม่ได้กดรับเลย เดี๋ยวผมไปกดรับก่อน โหวิดีโอก็ยังไม่ดูเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปดูละ <coughs> ผมไปดูก่อนวิดีโอเดี๋ยวจบคลิปค่อยดูแล้วกันนะ <coughs> เพราะว่าชิวๆอยู่ละ เราจัดแพ็คข้ามโฆษณามานะ มันแบบดูชิวๆอยู่แล้วนะ ดูไว้ด้วยนะผม <coughs> เดี๋ยวรับของแป๊บนึงนะ ชึบ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ figure ก่อนดีกว่า figure เนี่ย วันนี้ผมถึงที่ figure กลุ่มที่ 3 แล้วนะ ก็เมื่อวานเนี่ยใช่ไหมวะ เมื่อวาน หรือว่าคลิปไหนเนี่ยแหละ ผมถึงกลุ่มที่ 2 นะ เพราะว่าผมลืมท้าสู้ราชานะผม ตอนนี้ถึงกลุ่มที่ 3 แล้ว กลุ่มที่ 4 ต้องเลเวล 45 นะ โอเค ผมขาดอีก 2 เวลนะ วันนี้จบที่เลเวล43 แล้วผมเกือบ 44 นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะจบที่เลเวล 45 บวกๆนะผมสำหรับสายเติมคุ้มนะ เดี๋ยวผม เปลี่ยนกรอบก่อนดีไหมเปลี่ยนกรอบ มีตรงไหนอีกอะตรงกิล ลดราคากิลตอนนี้ ครบ31คนละเดี๋ยวผมกดซื้อมาเลยแล้วกันนะ โอเค <coughs> ตอนนี้มีเพชรอยู่ประมาณ 4,000 กว่าเพชรนะเดี๋ยวผมจะ ดองซื้อตั๋วดำกลางเดือนนะผมสำหรับไอดีนี้นะเพราะว่าต้นเดือนนะผมซื้อหมดละ เฮ้ยกดผิด โอเคเอ้ยหรือว่าเราจะซื้อแบบเป็นตั๋วอาวุธก่อนดี 3,700 เพชรอ่ะ น่าสนใจนะ <coughs> ผมไม่แน่ใจด้วยนะว่ามันหมดตอนไหนนะ เดี๋ยวค่อยแล้วกันนะเดี๋ยวค่อย <coughs> ส่วนพลังงาน ปกติพลังงานต้องกดถึง380นะไม่ก็250นะทุกคนเดี๋ยวผมต้องไปกดเพิ่มนะ ก็ วันที่4เนี่ยต้องกดประมาณ250ถึง380นะผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมกดไปประมาณ150นะผมแล้วก็กระป๋องม่วงอีก2รอบนะผมโอเค ส่วนตรง market นะผม market ก็ ตรงนี้เลยตรงต่อสู้นะเดี๋ยวผมจะมาสอน ซื้อของหรือว่าแลกของยังไงให้คุ้มนะผมสำหรับ market นะ มาตรงที่ต่อสู้ก่อนเลยนะผมต่อสู้เนี่ย เราจะ เป็นแบบเป็นเหรียญ PVP นะเอามาแลกนะผม ซึ่ง เราจะเน้นไปที่ ตั๋ว supply ดาวนะผมหรือว่าตั๋ว supply up ดาวนะเป็นตั๋วแบบสุ่มการอัพดาวนะผมเราต้องเน้นไปตรงนี้ก่อนนะซื้อให้หมดนะผม สำหรับ2อย่างนี้นะ แล้วก็ตั๋ว supply อะไหล่ด้วยนะผม2อย่างนี้ควรซื้อนะ หรือว่าถ้าเหลือถ้าแบบเราซื้อแล้วแบบมันเหลือจริงๆนะเราเอามาลงคริสตัลความทรงจำนะ ให้หมดเลยนะผมโอเค คือซื้อให้หมดเลยนะคริสตัลความทรงจำกับตรงนี้นะผมคุ้มค่านะ ถ้าเหลือจริงๆเนี่ยไปซื้ออย่างอื่นได้นะแต่เราจะเน้นไปที่ ตรง3อย่างนี้ก่อนนะนี่เราเน้นไปที่ตั๋วก่อนนะทุกคนแล้วก็มาซื้อคริสตัลความทรงจำนะผม ส่วนกิลนะกิลเนี่ยเราจะเน้นไปที่ตำรา skill นะตำรา skill เนี่ย จำเป็นมากเลยนะสำหรับ ต้นเกมถึง late game นะคือมันได้ใช้แน่นอนนะผมสำหรับตำรา skill นะแลกมาด้วยนะผมเราจะเน้นไปที่ตำรา skill นะแล้วก็หีบสุ่มตำรา skill นะผม แลกมาเลยนะ ถ้าเหลือเนี่ยเราจะไปเน้นตรงที่การ์ด EP นะผม คือถ้าเรามีแบบพวกตำรา skill หรือว่าหีบสุ่มตำรา skill เยอะแล้วเนี่ยเราค่อยไปเน้นตรงการ์ด EP นะผมให้แบบ เป็นอันดับแรกนะก็คือถ้าเราแบบมีตำรา skill หรือว่า หีบสุ่มตำรา skill เยอะแล้วเนี่ย <laughs> เยอะแล้วเนี่ยคือเราจะไปเน้นตรง การ์ด EP แทนนะผมเป็นการ์ด EP แบบเป็นตานะ เราจะเน้นอันนี้เป็นอันดับแรกนะผมถ้า เรามี2อย่างนี้เยอะแล้วนะผมประมาณนี้นะสำหรับตรงกิวนะผม ส่วนตรงยีนนะครับผมตรงยีนก็ เราจะเน้นไปที่การอัพดาวแน่นอนนะผมเพราะว่า การอัพดาวเนี่ยจำเป็นมากนะ แล้วก็ใช้เยอะมากนะผมสำหรับ ต้นเกมยัน late game นะ แบบได้ใช้ทุกตอนอะสำหรับการอัพดาวนะ แบบจำเป็นมากนะ แล้วก็คุ้มค่ามากนะสำหรับการอัพดาวนะผม เราจะเน้นไปที่การอัพดาวก่อนนะ2ใบนะผม2การ์ดนะ แล้วก็เน้นไปที่2อย่างนี้เลยนะผม ถ้าเหลือก็มาเน้นตรงที่นี้ตรงนี้นะผมเป็นการ์ด AP เฉพาะนะ แล้วก็หีบสุ่มตำรา skill นะผมประมาณนี้นะ การ์ดดาวเนี่ยควรแลกเป็นอันดับแรกนะ ส่วนหีบแผ่นทักษะเนี่ยเราก็ควรเน้นนะผมตรงดวลนะ ประมาณนี้นะผม <coughs> แล้วก็ไปเน้นตรงอื่นได้นะผม แต่ว่าเราจะเน้นไปที่ หีบสุ่มแผ่นทักษะก่อนนะผม ประมาณนี้นะ โอเค คลิปนี้ก็ มาสอนแลกของยังไงให้คุ้มค่านะผมสำหรับสายเติมคุ้มสายฟรีหรือว่าสายเติมนะแบบ แลกตามผมเนี่ยคุ้มแน่นอนนะผม โอเค <coughs> ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการแลกของยังไงให้คุ้มนะ แล้วก็พลังงานเนี่ยไปซื้อให้ครบ 250 ด้วยนะผม ถึง 380 นะ กระป๋องม่วงกด 2 รอบนะผม เพราะว่ากิจกรรมที่จะเข้าเนี่ยเป็นบ่อน้ำร้อนนะ ผมไม่แน่ใจว่า มันใช้กระป๋องม่วงหรือเปล่านะผม เดี๋ยวค่อย ดูกันอีกทีนะ ผมไม่แน่ใจว่าเข้าตอนไหนนะ เดี๋ยวถ้าเข้าตอนไหนเดี๋ยวผมจะมา แจ้งให้ทุกคนดูอีกทีแล้วกันนะสำหรับกิจกรรมบ่อน้ำร้อนนะผม บ่อน้ำร้อนหรือว่าบ่อน้ำพุร้อนไม่รู้นะ ไม่แน่ใจนะผม นี่วิดีโอผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะวิดีโอวันนี้ดูเป็นเอาพลังงานเหมือนเดิมนะผมโอเค ผมก็ยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวผมหมุนแป๊บนึงนะสักครู่ <coughs> หมุนแบบคร่าวๆก่อนนะ ดูเอาพลังงานเหมือนเดิมนะผมสำหรับวิดีโอนะ ชึบ <coughs> โอเค ตอนนี้ผมเหลืออีกประมาณ4รอบนะสำหรับ วิดีโอนะผม <coughs> วันนี้นะผมยังไม่ได้ดูเลยไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ <coughs> ชึบ วันนี้อัดคลิปเช้าหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวแบบ อัดแล้วแบบ ได้ลงตอนเช้านะผมเดี๋ยวคนดูจะรอกันนะ <laughs> วันนี้ผมอัดอยู่ประมาณกี่ทุ่มเนี่ยประมาณ1 ทุ่มกว่าแล้วผม ผมอัดเสร็จแล้วก็ น่าจะตัดนะไม่รู้ว่าลงตอนไหนนะผม <coughs> โอเค ก็ประมาณนี้ผมสำหรับการแลกของยังไงให้คุ้มนะสำหรับ EP นี้นะผม EP นี้เป็น EP ที่4เนาะสำหรับ เซิร์ฟเวอร์712นะผมก็จะมา สอนแลกของนะยังไงให้คุ้มนะผมจริงๆมันมี ที่แลกของให้เยอะกว่านี้นะแต่ว่ามันเพิ่งปลดนะผมสำหรับการแลกของนะเดี๋ยวถ้ามันปลดเยอะกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนแลกของให้อีกคลิปหนึ่งนะผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยร้านค้าหรือว่า market เนี่ยยังเปิดไม่หมดนะเพราะว่าเลเวลเราเนี่ยยังแบบไม่ถึงนะหรือว่ายังไม่เยอะนะผม ร้านค้าต่างๆหรือว่าที่เหลือเนี่ยยังไม่เปิดกันนะผม ประมาณนี้นะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะผม ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ